บายดีพี่น้องยามแลงโอ้พี่น้อง ไปส่งน้องอ้นใหญ่เฮ็ดงานได้งานเฮ็ดแล้วก็ แต่อ้นน้อย บ่เฮ็ดนำเอื้อย เพราะว่านอนกลนใส่กันว่าซั่น <laughs>
สบายดี
อ้นน้อยก็เลยกลับมานำผู้ข่อยซะก่อนจังหาอีกพี่น้อง แต่ไปส่งน้องอ้นใหญ่แล้วบัดนี้ผู้ข่อยก็เลยขากลับก็เลยแวะกิน ร้านที่ข่อยเคยกินพี่น้อง วันนี้เอาอีขาวมา ไปส่งน้องไปเฮ็ดงานเอาอีขาวมามื้อนี้ ก็เลยมากินไส้ย่างที่เราเคยกินนั่นแหละ ย่างเองเลยเจ้าเนาะ
ค่ะคุณยาย
เพราะว่า
ค่ะคุณยายลูก
อ้นน้อยย่างเป็นไหม
มืออาชีพ
<laughs> อันนี้เจ้าของร้านเด้อพี่น้องมืออาชีพเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
อาชีพเก่า
เอ้ยรับไปเบิ้งอันนี้ก่อนบัดทีนี้
ลากไป
เบิ้งวัตถุดิบเฮาบัดทีนี้ อืม นี่วัตถุดิบเฮาพี่น้อง โอ้ นี่ของแท้เลยเนี่ยเอา
นี่
เออ
ปิ้งก้อนนี่แบบนี้
อืมมันลนไฟเลยยศ
เอาน้องมีประสบการณ์ยังวะ
เอาต้น
ประสบการณ์กินบะสุกกับมึงมาว่าเลยกินกินดิบกระชูได้
<laughs> นี่กินยังนี่
กินข้าวกับไก่มันนะซื้อ
บ่มันบริมัน
อืม
ไก่ทอดห้าดาว
อืม บรรยากาศดีดีที่แรกก็อยากชวนน้องอ้นใหญ่มานำมาละ
แล้วไฟมันติดแล้วมันก็อันนั้นเอ้ย
เพิ่นน่ะว่าอยากเริ่มเพิ่นอยากเฮ็ดงานเลยเพิ่นสิคร้านกลับมากลับไปส่งกันเนาะ เลยให้น้องส่งหม้องเฮ็ดงานบ่เลย
กลับไปกลับมา
อืมเอาพี่น้อง พี่สาวโทรมาจากเมืองนอกพี่น้อง
อืม
เออจะเกลือพี่เลี่ยมเลยบ่ปาก
เริ่มย่างแล้วบ่ล่ะบัดนี้
เริ่มย่างแล้วไอ้
อืม
บอเต้โทรมา
โอ้
โทรมาไปเบิ่งหน้าลูกเพิ่น
แฟนผัวมันโทรมาพี่น้อง
อ่า
มาแต่แซ่บเนาะเบิ่งในเบิ่งในนี่แม่เบิ่งดูล่ะ
แตกแล้วนะซื้อตั้งหกร้อยแปดสิบผุด
เบิ่งในกล้องแม่
เออเนาะ
เออ
สีสันเป็นตาแซ่บ
สีสันงามพี่น้อง
ใช่ใช่ เบิ่ง
ขากก็ได้พี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่นครพนมเด้อพี่น้องเด้อสุดยอด
มาเที่ยวมาเที่ยว
มันมีอยู่ใกล้ๆธาตุพนมพี่น้อง ขึ้นจังหวัดนครพนมเนี่ยนะมันเนาะ
มาเบียร์มากินสองตัว
นางอ้นน้อยเรา
คนน้อยก็ไอ้เพชรสองคนกิน
เคยย่างแต่สมัยตะกี้เคยเห็นงานย่างใส่เนาะล่ะเนาะ
มันกินเป๊ปซี่
เลยเห็นเป็นพี่น้องตาเพิ่นเป็นสาวหมดละ
เทพ
โอ้อ้นเมื่อนั้น <laughs> ตาด้วนเนาะ ตัวเคลียร์นั่นเด้ขี้เราเอามาเราเห็นบ่นั่นพี่น้องเมื่อกี้นี่ นี่แม่เราเปิดเพลงฟังกับลูกชายเล่าโอ้บ่แม่นแขก มาเป็นเลยขอรบกวนเพิ่นปิดเพลงให้เพราะว่าเฮาถ่ายคลิปพี่น้องเลย อืม
ค่ะ
ลูกเจ้าของร้านได้มันเด้อได้เบียร์มาได้พี่น้องว่าที่นี่
เอามา โอ้เนี่ย
<laughs> ได้เบียร์มาแล้ว
เสิร์ฟ
โอ้แต่แซ่บพี่น้องบนใกล้แล้วบัดนี้ใกล้แล้ว
สองสองเก้าเก้าสองเอาเลยเด้
ใกล้จะสุกแล้ว
บ่เบิดคู่โตแล้วบ่
คนอ่านผู้บ่าวมันไปซื้อเบียร์มาให้พี่น้อง
เบอร์เฮาเด้อ เฮาสิไล่ให้เจ้า
สองขวด
สองสองหกสองสองเอ็ดหกเอ็ด สี่ศูนย์แปดศูนย์หกสี่
อืม ลูกไส้พาเรา
เอาเลขมือเลยน้ำ
เบียร์ เอามันเบียร์คนละยี่ห้อเนี่ยเนาะ
ของบนเป๊ปซี่ น้ำองุ่น
<laughs> เอามานะอย่าเดินลูกอย่ามึน
โอเคแล้ว
อืมเอาพี่น้องมากินกันแซ่บๆบัดนี้เอา
โอเคแล้วพี่
เอาพี่น้องบนว่าเลี้ยงเลขกัน ที่แรกเขานึกว่าคนละยี่ห้อมันก็ลีโอคือกันนั่นแหละแต่ว่า
พัน
อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบใหม่
โตก็หาสิ
แปดสิบห้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แปดสิบห้าพัน
มีเบียร์พร้อมเด้อมันธรรมดา
ล้านที่ตาราง
อืม
บ่พ่อใหญ่เผ็ด
เล็กน้อยแต่ว่าให้ขับรถได้นะครับพี่เลี่ยม อืม พี่เลี่ยมถ่ายคลิปอยู่เด้อพี่เลี่ยมเด้อ เว้าไปน้ำธรรมชาติ <laughs> ครับ
ที่มันก่อนเด้อ
เออเนี่ยไปลิ้นเบียร์ให้ น้องเลย
ครับ
ใช่ปะ
อืม
เออเอาลูกก็ได้เนาะ
อืม สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่ล่ะ
ครับครับ
น้องมีซ้อยได้บัด
ไม่อืม
อืม
มันใหม่นะ
ซ้อยไปน้ำกินไปน้ำ ที่มึง
เนี่ยมันแซ่บซอยไปน้ำกินไปน้ำนี่นะ
อืม
เออ
อืม
ขึ้นมาได้
อืม
อืม
จ้าครับว่ะ
อืมเขาแข็งเมื่อ
สุดยอด แซ่บพี่น้อง แซ่บยำโนนเนาะ
อืม
เมื่อไรจี
แซ่บพี่น้องสุดยอด หิวข้าวพร้อมเนาะ
ถือข่าวมานำหมดเลย มาขลังมันทุกไปยัง
นั่ง
นี่หัวใจเลยพี่น้อง ทำไมเรื่องทีมันเราแซ่บเนาะ
แจ่วเพิ่นแซ่บตะลีนะ
อืมเอาเดี๋ยวไป
ละมักแซ่บเพราะ
ตั้งกล้องก่อนเด้อเด้อเว้าเลี้ยงหวยไปนำเด้อพี่น้องบัดที่นี่ เอา
เออ
อันนั้นก็จักยางยังพี่น้องเว้ย
อืมแซ่บแซ่บ
เออ อย่าเดินลูกอย่าเดิน
ไม่ไปซื้อหลายตัวห้าสิบบาทเนาะ
มานั่งมาครับ
อ้นใหญ่แม่ลูกสอง
ดีครับ
อ้นใหญ่แม่ลูกสองโทรมา จะมาดักสายมันก่อน
มาเด้อพี่น้องมาที่นี่ อืม ครับผม เบียร์
น้องจังกล้องอยู่สิ
ได้
ใจน้อง
ลองน้องแล้วตั้งกล้องอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ว่าได้เห็นยัง ของน้ำอยู่ใส่ อยู่เรือน ดูมีแนวอาบตาม ที่บ้ากูบอกมึงแล้ว อ้าวมึงเร่งกูไอ้เพชรเขาบอกว่าอย่าพาอยู่ว่ามืออื่นจังมาเขาบอก
อืมเจ้าอะไรอือ ลงลงอยู่เลยแล้วว่ะ
เออ
ไปช่วยไม่กินไก่ไก่ย่าง
อืมอยู่เรือนหรืออยู่รถ
เอานั่นมาไหมล่ะเอามาดิ เดี๋ยวเจ้าจะเบียร์เจ้าดิ
เราจะมือเอาไปให้ดอก
ว่า
มือจะได้ เออเออ ลืมของในห้องน้ำอันของใคร เขามีรถมอเตอร์ไซค์
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ฮะ
เอาเพียงหันมาทางพี่เพราะว่า
ยังมันยังเกาะ
ทางคุณเขาจะมีแขกพี่น้อง
เออมืออื่นก่อนให้ไปมือนี่บ่
เบิ่งรถนทางบ่
บ่ เออเออเมื่อหอนเลือดก่อนจับจะเอารถเก๋งออกไปเอาไปให้ มาแรงเลยค่ะ ของใช้เพิ่นไปให้เพิ่น
อืม เนี่ยเนี่ย
ของใช้ในห้องน้ำเพิ่นมึงเก็บให้เรื่อยมึงเด้อ เออเออมาแรงจะไปให้ค่ะเดี๋ยวกินข้าวแล้วบัดเมื่อไปเดี๋ยวไปจะไปเก็บเอาของ
อืม
อืมดูดูดู อันนี้ มาจากว่างมาได้โลเลย ลืมของในห้องน้ำพี่น้อง
อืม
ให้ก่อนเอาไปให้เพิ่นเพิ่นว่า
เอิ้นพี่น้องกินน้ำเนี่ยแต่ละคน
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ
คนกินแซ่บหน่อย
แค่บอก
แซ่บ
โอ้ยว่าขัดทุกอย่าง
อืม
กินได้หิวน้ำพี่น้อง ต้องมาเจ้ากินเขา
เขาก็ว่าเว้ย
เขาแข็งแข็ง
อ้าวมันถึงพัดลมเลย งั้นอยากกินอะไรนะนี่ก็ไม่กิน
ไปกินตังไม่ไปแล้ว
อืม ที่มันย่างอีกมันถึกๆมันไม่ได้แพง
อืม
กินจนอิ่มพออาหารร้อยบาท
ร้านน้ำมันเราติดใจน้ำมักร้านนี้ อืม
ไกลกลับมา บักไกล
หายหกกิโล
อืม
โอ้โห
คนน่าสนใจบอก
แซ่บ
นะ
ร้านยายเราเรียนแบบง่ายๆเนาะ
แล้วเราให้อ้นกับข้าวเฮ็ดงานอย่างอื่นจังเฮ็ดจะบอก
ต้องเข้าเข้ามา
โอ้ เอา
จะพามากินอันนี้ก่อน
เล่มมัน ดูมันแข็งหรอก เอาเนี่ย
กินข้าวอย่างนี้เขาดอกกระเดีย ให้พูดใจว่ามึงเงินเขียวกูฉันอด
อืม
กูเขียวมันอยู่บ่
เอาต้องขึ้นรถเด้
บอก
ต้องขึ้นรถที่มาหางานเลย
กูขึ้น คุยเนาะหำมัน
อืม
อืม
น้อง
กินให้บ้านเกิดมันแล้ว
เบียร์กันน้ำกินพ่อมีแห้งมันมีแห้งเบียร์ ก็ได้กินให้เมาเลย
กินก่อนพี่น้องนะ
ว่าจะชนแก้ว
อืมคนละเจ้าหมดนะ
<laughs> เนี่ยยิบไปน้องก็ลืมข้าวพี่น้อง
ใส่นะพี่น้องเลยใส่ไอ้เคย
ใส่มือ บัวใส่มือเลยแม่งานขอโทษได้หลาย
เออใส่ว่าเออเป็นไงมาจะเติมให้
มาขอโทษได้ไอ้ลืมข้าวหยิบมาเลยพี่น้องมันติดนิสัยไหมล่ะ โอเค
อ๋อแล้วจนยังไม่ไปลูก
เดินยังไม่ไปลูก ไปอยู่รถแล้วเออ
ไม่เล่นเอา อ่ะอ่ะ เอาดูเนี่ย
No. ยกยอน
อืมผีหลอกมันมืด มันมีผี
เปิดฝาไทยลูกมันไม่ได้อยู่ฝาไทย
มันยุ่งคนเดียว
ยุ่งอยู่ปันไดเนาะยุ่ง
มันไปอยู่อีกแต่มันจีลากเขาไปอยู่ตรงนั้น
อืม
เออ รถยนต์ให้อยู่ผู้เดียวค่ะช่วยลากแม่ไปอยู่น้ำอีก
นี่มันอยากเอามือถือไปนอนเล่นใช่ไหม
มีไก่ด้วย
ก็ไปจัดการอยู่อีกก็ อ๋อนั่นฮะเออนั่นละขันพัดลมไง
อืม อืม บอกเมาแล้วพี่น้องสองแก้วเมา เว้ยมัน
อร่อย แซ่บแซ่บ ต้นได้ค่ะ ดูน้ำเกลือก่อน เราจังว่ากัน มาพักผ่อนหย่อนใจก่อนก็ได้
อืมครับ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งนั่งเฉยๆ นี่หรอนั่งลง
มันบอก บอกน้ำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เออ รอข่าวกลางเราเดิน
เออ
อืมอืม อ่ะเงียแตกเลย กินเบียร์ไปสองแก้วเงียแตก เงียสัตว์ กินรถได้ไปไหนพ่อเนี่ยไปแก้วได้
อืม
อันนี้เอาไปไม่เป็นหรอก ยื่นเลย
แล้วบรรยากาศพี่น้อง อืม เอาเข้ามาเฮือนไปเอาของใช้เดี๋ยวออกไปเอาหางเอาไปให้น้องอ้น
อ่าที่ทรมานเท่าไหร่
เอามือมันบ่มีของอาบน้ำเด้เนาะ อืมเอาไปให้แล้วแล้ว คนมันได้
ไปเบิ่ง หาน้องขึ้นเลย
ตอนเย็นสิสิเรียกงามเนาะ
มาหรอ
ตอนคืนนี่แหละค่ะเรา
อืม
อืม
มันยาวโพดถ้าเพิ่นจะเปิดเพลง